Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mellow Art and Culture นะครับ อยู่กับผมตั๊กแตนวสุวรยางกูล มาเจอกันได้ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ รายการ Mellow Art and Culture จะคอยนำข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับแวดวงวงการศิลปะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ เอามาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศในบ้านเมืองเรา เหมือนกำลังจะผ่านช่วงวิกฤตโควิด -19 ไปได้นะครับ ด้วยยอดผู้ติดเชื้อที่เรียกว่าน้อยลงจนแทบจะไม่มีผู้ติดเชื้อที่สามารถที่จะตรวจเจอได้เลย แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับ ว่าจู่ๆยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเป็นนับร้อยคนครับจากการสุ่มตรวจในเพียงเวลาแค่ไม่กี่วัน ก็เป็นที่น่าตกใจนะครับ เพราะว่านอกจากเรื่องของโรคโควิด ที่เหมือนมันกำลังจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพราะอย่างที่หลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตก็จะรู้กันว่าในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นใช่ไหมครับ หลายๆคนก็จะสามารถหารายได้ จากช่วงนี้นี่เองในช่วงหน้าหนาวนี้ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็น่ากังวลนะครับว่าถ้าหากว่ามีการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจ หรือว่าช่วงเวลาที่จะสามารถที่จะทำมาหากินได้เนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงไป นั่นก็เลยเป็นที่มาของการยกเลิกงาน event ต่างๆครับคุณผู้ฟัง ซึ่งงาน event หลายๆงานเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ โอ้โหผู้ประกอบการหลายคนก็กังวลนะครับ เขาก็ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยก็เลยยกเลิกไปตามๆกัน ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงปีใหม่ งานแต่งงาน event ต่างๆ พากันยกเลิกไปตามๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับเรื่องของความปลอดภัยไงก็ต้องมาก่อนจริงไหมครับ เพราะอย่างนี้ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง หรือมีโอกาสที่จัดงานแล้ว ผู้คนมารวมกันเยอะๆแล้วมีความเสี่ยง ก็ควรจะระงับควรจะยกเลิกก่อนครับ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็เกิดจากการที่มีคนมาอยู่ร่วมกันเยอะๆ แล้วมันก็อาจจะมีการแพร่กระจายได้ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า แต่ถึงแม้ยังไงก็ตามนะครับ แม้ว่างาน event ทั้งหลายจะพากันยกเลิกไปตามระเบียบแล้ว แต่กิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะ จัดขึ้น ได้อยู่นะครับ <laughs> คุณผู้ฟังครับวันนี้ Mellow Art and Culture อยากจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับบางสิ่งที่มันกลายเป็น New Normal เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในปี 2020 นั่นก็คือการจัด event แบบออนไลน์ครับ เป็นไอเดียในการจัดงานรื่นเริงในช่วงที่เกิดโควิดขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าฟังแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังอยากจะลองจัดดู อยากจะลองทำตาม ก็สามารถที่จะทำได้นะครับอ้าวเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ จากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้น ว่ามันกลับมาระบาดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยส่งผลให้ผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ก็พากันยกเลิกการจัดงานรื่นเริง งาน event กันซะยกใหญ่เลยนะครับ แต่ใครเล่าจะรู้บ้างว่าในปีที่เกิดการระบาดของโควิด -19 นี้เนี่ยมีวิธีการในการที่จะจัดงาน event แบบใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็น New Normal ขึ้นมานั่นก็คือ event แบบ online event แล้วก็ Virtual event นั่นเอง อ้าวแล้วมันคืออะไรมาฟังกันเลย online event นะครับหรือที่ทุกคนจะเข้าใจว่ามันก็คือการ live streaming นั่นเองนะครับจริงๆมันค่อนข้างที่จะตรงตัวอยู่แล้วนะครับว่า online event เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ภาพของงานอีเวนท์ที่จัดขึ้นแบบออฟไลน์แล้วก็นำเสนอในแบบออนไลน์ได้แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับผ่านทางเว็บไซต์หรือหน้าจอโซเชียลต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถที่จะปรับแต่งได้พร้อมทั้งถ่ายทอดสดไปบนโซเชียลมีเดียในเวลาเดียวกันเลย ส่วน Virtual Event นะครับก็จะมีข้อแตกต่าง กับการจัดอีเวนต์แบบนี้คือเราจะนิยามมันว่าเป็นอีเวนต์ในโลกเสมือนสำหรับการจัดงาน เพราะว่ามันเป็นการที่เหมือนกับเราจำลองสภาพแวดล้อมนะครับของงานอีเวนต์ที่จัดขึ้นจริงแต่ว่าย้ายงานอีเวนต์นั้นเนี่ยมาอยู่บนโลกออนไลน์นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการขยายอีเวนท์ที่เกิดขึ้นจริงให้กลายเป็นโลกเสมือนบนโลกออนไลน์นะครับซึ่งก็จะถูกพัฒนามาจากการ live streaming ที่เรียบง่ายนะครับไปสู่การสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่เราสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเราอีกเช่นกันนะครับซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างงาน Virtual Event ที่จัดขึ้นแบบใหญ่ๆที่ไทยที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับก็คือ Startup Thailand X Innovation Thailand Expo 2020 นะครับเพิ่งจัดผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เองเป็นการจัดงานที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ร่วมงานมาอย่างสถานที่จริงเลยนะครับเพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์ของอีเวนต์ตัวนี้ก็จะมีห้องต่างๆที่จำลองให้คุณได้กดเข้าไปมีส่วนร่วมซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนหน้าจอของคุณนั่นเองรวมถึงคุณสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าโต้ตอบกับคนที่อยู่ในงานผ่านทางเว็บไซต์ของเขาได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านคุณก็สามารถไปท่องในอีเวนท์ที่คุณอยากจะไปค้นหาได้เช่นกันและทั้งเจ้า online event และ virtual event เนี่ยก็ดูจะมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีการคิดค้นวัคซีนต้านทานโควิดออกมาบ้างแล้วนะครับก็เรียกว่าน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่คิดว่ากระแสของความนิยมในการจัดงานอีเวนต์แบบออนไลน์ก็น่าจะเป็นอะไรที่ยังคงใหม่แล้วก็มีอะไรให้ค้นหาอีกมากถึงแม้จะหมดช่วงโควิด -19 ไปแล้วก็ตามแต่ผมคิดว่ากระแสการจัดงานแบบนี้เนี่ยยังไงยังไง 2021 ก็ต้องมาแน่นอนครับ <laughs> เอาละครับคุณผู้ฟังฟังเรื่องของการจัดงานแบบออนไลน์ไปแล้วลองมามองหาไอเดียแบบออฟไลน์กันบ้างดีกว่า เพราะสำหรับใครที่กำลังวางแผนนะครับในการที่จะเข้าวิวาห์ในช่วงปลายปีนี้โอ้โหแต่ก็น่าเสียดายบางคนอาจจะต้องผิดแผนนะครับเราก็มีตัวอย่างการจัดงานแต่งงานที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจและที่สำคัญจัดในช่วงโควิด -19 ก็ยังมีความเป็นไปได้เอามาเล่าให้ฟังครับโดยงานแต่งงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่มาเลเซียนะครับซึ่งงานแต่งนี้เป็นงานแต่งของลูกชายของสสคนดังแห่งเมืองปุตตาจายานะครับที่ประเทศมาเลเซียโดยนายมูฮัมหมัดฮาฟิสและนางสาวโอเชเนอาลาเกียนะครับเขาทั้งคู่เนี่ยจัดงานแต่งงานขึ้นแบบ Dive to ครับ <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับคุณผู้ฟังแบบ drive thru เหมือนกับเวลาที่เราไปซื้อพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับแล้วก็มีการขับรถเข้าไปแล้วก็รับของอะไรแบบนั้นนะครับโดยให้แขกที่มาร่วมงานเนี่ยใช้วิธีการในการที่จะอวยพรบ่าวสาวด้วยการขับรถผ่านหน้าเวทีวิวาห์นะครับแล้วก็โบกมือกล่าวคำทักทายแล้วก็ยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีแขกมาร่วมงานกว่า 10,000 คนเลยทีเดียวก็เป็นไอเดียน่ารักน่ารักในการจัดงานวิวาห์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับ <laughs> เอาละครับคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆที่เอามาเล่าเอามาฝากกันในช่วงเวลาที่แหมมันไม่น่าจะเกิดการระบาดอีกรอบเลยนะแต่มันเกิดขึ้นแล้วยังไงก็ตามนะครับการ์ดอย่าตกครับเราป้องกันตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีที่สุดนะครับผมอยู่กันในช่วงที่3กับช่วงปฏิทินกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมกับ Mellow Art and Culture นะครับอยู่กับผมตั๊กแตนวสุวรยางกูลอยู่ตรงนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังยังไม่หนีไปไหนคอยนำเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเหมือนเดิมครับ เอาละครับคุณผู้ฟังในช่วงก่อนที่จะถึงช่วงสุดท้ายของปีในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็อยากจะเอากิจกรรมดีๆเอามาฝากคุณผู้ฟังนะครับกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ไพร่01นะครับงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ WTF Gallery ครับในช่วงวันที่ 23 ธันวาคมจนถึง 31 มกราคมคือวันก่อนเนี่ยผมได้ไปเห็นตัวสปอตเรียกว่าเป็น Presentation ของ Exhibition ตัวนี้เข้า เขาเล่าเรื่องว่าในช่วงที่เกิดโควิด -19 เนี่ยผู้คนก็ต้องกักตัวต้องอยู่กับบ้านใครที่ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆเช่นศิลปินนะครับโดยคนที่เป็นหมอลำคนที่เป็นศิลปินพื้นบ้านหรือแม้แต่คนชนชั้นล่างเนี่ยก็จะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่ารายได้เนี่ยไม่พอใช้แล้วก็มีความยากลำบากมากซึ่งสุดท้ายมันก็สะท้อนไปถึงปัญหาในเชิงโครงสร้างของการจัดการกับผู้คนในช่วงที่เกิดโควิด -19 ขึ้นมานะครับก็เลยเกิด Exhibition นี้ขึ้นโดยพันธลักษณ์ถึง3คนเนี่ยเขาก็เชิญชวนศิลปินอีก3ท่านมาทำ Exhibition ที่มีเป้าหมายร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Exhibition ที่ชื่อว่า Freelance Class Echo Chamber หรือว่า Exhibition ที่ชื่อว่าสังเวยนะครับซึ่ง3 Exhibition นี้จัดขึ้นที่ WTF Gallery and Cafe นะครับใกล้กับ BTS ทองหล่อ ในช่วง 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะครับงานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใครอยากจะไปรับฟังอยากจะรับชมผลงานในนิทรรศการนี้ก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะครับหรือใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ search หากันได้ที่ Facebook ว่าเพจกิจกรรมโปรเจกต์ PRY 01 โปรเจกต์ไพร่01นั่นเองนะครับนี่ก็เป็น Exhibition ดีๆที่เอามาฝากกันในช่วงก่อนจะส่งท้ายปีใหม่อย่างนี้นะครับแหมวันนี้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับ event แบบออนไลน์แล้วก็ Virtual Event ที่เรียกได้ว่าเป็น New Normal ของยุคโควิด -19 แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับปี 2020 เนี่ยก็โอ้โหใกล้จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วปี 2021 ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรใหม่ๆรอคอยเราอยู่นะครับวันก่อนอ่านข่าวเห็นว่าเริ่มมีการผลิตคิดค้นวัคซีนขึ้นมาได้แล้วแล้วก็มีการเริ่มมีการฉีดมีการเอามาใช้งานกันผมว่าความหวังอยู่ไม่ไกลครับขอให้เราเนี่ยมั่นคงต่อไปแล้วก็เว้นระยะห่างแล้วก็รักษาความปลอดภัยระหว่างกันนะครับส่วนเรื่องของการจัด Event เนี่ยแหมก็ลองดูมีอีกหลายไอเดียเลยที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่หยุดพัฒนาแน่นอนครับยังมีอะไรใหม่ๆมีอะไรที่น่าสนุกรอคอยเราอยู่แหมมารอคอยด้วยกันด้วยความรู้สึกตื่นเต้นไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับและนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่เอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วใครอยากจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow 975 หรือที่ www.mellow975.mcot.net หรือที่คลื่น Mellow 975 แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับกับผมตั๊กแตนวสุวรยางกูลครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.